บีบตาเลย
นายบีบตามเลยเหรอ โอ้โนปูดำใหญ่มาก ปูดำกล้ามใหญ่มากอ่ะโนเปลี่ยนท่าด้วยมีสองท่าเลยนี่โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยฟ้าสวยมากวันนี้กระบี่นั่นแหละปูกล้ามดาบ
ก้าวมันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวซูมไป
เห็นปูเต็มเลยไปเลย
นั่นน่ะปูกล้ามดาบแล้วเพื่อนๆเอาสวัสดีเพื่อนๆเร็วนะโน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชมปูดำค่ะ
นาโนจะพาไปชมปูดำที่กระบี่นะเพื่อนๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมปูดำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูปูกล้ามดาบกัน ปูที่กล้ามมันยาวๆเลยอ่ะนี่มาทางนี้เลยขึ้นทางนี้เลย ขึ้นทางนี้แหละ อุ้ยนาโนนี่มีหิมะด้วย หิมะตกใส่ปูดำอ่ะ นี่ไงปูดำ มีกี่ตัวเนี่ยโน หลายตัว มี3ตัว4ตัว ตัวใหญ่ไหม ปูดำตัวใหญ่นะ ลองปูดีดนะ ปูดีดมือร้องแก้นะ
บีบตาเลย
นายบีบตามเลยเหรอ เอาไปดูอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่าแล้วก็ตัวนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตัวนี้ใหญ่มาก นาโนไปจับปูดำแล้ว โอ้โนปูดำใหญ่มาก เราถ่ายรูปก่อน เราถ่ายรูปนะเพื่อนๆโอ้โนดูนาโนเอ็กซ์ท่าสิเพื่อนๆโนเปลี่ยนท่าด้วยมี2ท่าเลย โนส่งหัวใจให้ด้วยอ่ะ ปูดำกล้ามใหญ่มากอ่ะ ใหญ่กว่านาโนเยอะมากเลยอ่ะหลายเท่าเลย
นาโนตัวจิ๋วเลยอ่ะ
โนเล็กจิ๋วไปเลยอ่ะปูดำตัวใหญ่เนี่ย นี่คริสต์มาสด้วยตัวนี้เขาจัดโซนคริสต์มาสไว้ด้วย โซนคริสต์มาสโซนปีใหม่ไว้ด้วย โนถ่ายรูปอีกแล้วเพื่อนๆนะโนไปเดี๋ยวเราไปดูปูกล้ามดาบดีกว่าว่ามีไหมตรงนู้นไปนี่โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยฟ้าสวยมากวันนี้กระบี่ ดูฟ้าสิโนฟ้าสวยมาก โอ้ยมีปลาตีนด้วย
ปาตีด้วย
ปลาตีนเยอะมาก
น้องเห็นปาตีด้วย
นู้นไงปูกล้ามดาบไปลงมาดูเร็วมีด้วยจริงๆมีปูกล้ามดาบข้างล่างจริงๆเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปดูกัน นี่ไงปูกล้ามดาบเห็นยัง เห็นยังเพื่อน
โอ้โหใหญ่ๆเลย
ๆนั่นแหละปูกล้ามดาบเดี๋ยวซูมไป
ก้าวมันใหญ่อ่ะ เห็นปูเต็มเลยไปเลย
นั่นน่ะปูกล้ามดาบแล้วเพื่อนๆกล้ามมันเป็นขาวๆใหญ่ๆอ่ะ มันจะเป็นดาบก็เลยเป็นปูกล้ามดาบนี่เยอะเลย หลายตัวเลยนะ มีเยอะมาก เห็นไหมเยอะมากปูกล้ามดาบเห็นหรือยังเพื่อนๆโอ้หลายตัวมากเลยนะเนี่ย ปูกล้ามดาบระยิบระยับเลย
ตัวนั้นตัวใหญ่ ใหญ่
ใช่นี่ เต็มเลยนะปูเนี่ยปูกล้ามดาบเต็มเลย เห็นไหมมันยกกล้ามขึ้นมา มันยกกล้ามขึ้นมาโชว์อ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยปูกล้ามดาบดึบดึบดึบเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมากระบี่ก็มาดูได้เลยนะตรงเนี้ยที่ลานปูดำเลยนะ เนี่ยหลังปูดำเลยมันจะมีเต็มเลยอ่ะเนี่ย จะมีเต็มหาดเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ปูกล้ามดาบเต็มเลย น้องๆหนูๆก็มาดูได้เลยนะให้ผู้ปกครองพามาได้ดูได้เลย ตรงนี้เลยตรงที่เขาขนาบน้ำนี่ เอาไปดูปลาตีนฝั่งนู้น นู่นปลาตีนเนี่ยอยู่ที่น้ำอ่ะ นี่ไงปลาตีนตรงเนี้ย เห็นไหมมันอยู่นิ่งๆอยู่ มันเดินขึ้นบกได้นะปลาเนี้ย มันเดินขึ้นบกได้
ดิ้นแล้ว
เนี่ย เห็นมันเดินขึ้นบกได้ปลาเนี้ย
มันเดินมันดุกดิกแล้ว
ใช่นี่ปลาตีน กำลังเดินอยู่นะปลาตีนนะเพื่อนๆตัวเล็กไปหน่อยเอาไปดูเรือสิ นี่เขามีเรือนำเที่ยวด้วยนะเพื่อนๆใครจะไปเที่ยวเขาขนาบน้ำอ่ะในนู่นอ่ะมันจะมีถ้ำอยู่นะไปเที่ยวได้เลยเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกมากไหม ได้เจอปูดำตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วก็ปูกล้ามดาบ
ใช่ ใช่
เยอะมากๆไปร้อยๆตัวเลย
ใช่โอ้ยตัว
ใช่แล้วก็ มีปลาตีนหลายตัวมากขึ้นมาเดินบนฝั่งอ่ะ
ใช่
ปลานี้มันขึ้นบนฝั่งได้เลยนะไม่เหมือนปลาอื่นๆเนาะใช่ไหม
ใช่
อ้าวสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะที่ของเราก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้บ้าง